อากาศหนาวแต่ว่าพากันมาหลิ้นเซ้ยนี่ ทางลุ่มนั้นเป็นเลกเป็นแบบทะเลแบบ เขาฮ้องว่าจั่งใดเนาะ ทรายทะเลเข้ามาหั้นนะ ทางเทิงนี่ก็เป็นป่า Oh my god อากาศหนาวหนาวพี่น้อง มาย่างหลิ้นซื่อๆดอก ปีนป่าปีนภูอันภูน้อยๆ <laughs> ออกกำลังกาย อะ อันนี้เป็นคลองน้ำ ข่อยอันนั้น ข่อยไต่ลงมาแต่เทิงพู้นแหละ ย่างไต่อันนี้ไป สิข้ามไปฝั่งนั้น อันนี้เป็นคลองน้ำ บำบัดน้ำเสีย น้ำใสใส มีคนนำมา ระวังเด้อพ่อ ระวังตกเด้ <laughs>
บนบำบัดน้ำเจ้าค่ะ
อืม อย่ามาทางนี้ <laughs> ตายตาย สิย่างไปลุ่มพุ่นเนาะ ย่างลิ้นอยู่ป่า
เห็นที่ไปเลาะป่าอยู่บ้านเฮาเนาะ ป่าบ้านเฮามันบ่มีโอกาสมันไป
ย่างเลาะลิ้นพี่น้อง ใส่หน้ากากสองสั้นเนี่ย ขณะแถวนี้บ่มีคน ป่าบ้านเพิ่นมีแต่ต้นบ่มีใบเพราะอยู่เทิงหันนั่นมันมีทางขึ้นเฮาลองขึ้นไปเบิ่งบ่ว่ามันเป็นหยังได
ขึ้นมาเป็นทางยาก
นี่นี่ นี่แน่มันมีทางขึ้นนี่เด้เห็นบ่นี่มีทางขึ้นสิย่างขึ้นไปเบิ่งก่อนโอ้เป็นขั้นไดบ่เคยมาจักเทื่อได้นี่
ที่เห็นคนย่าง
อันแต่ทางนั้นเขาเจ้าลัดไว้เนาะเขาเจ้าให้ขึ้นไปอยู่บ่เลยสิขึ้นไปเบิ่งกันเด้อว่ามันอิหยังอยู่เทิงนี่ไปขึ้นไปเลยบ่เคยมาจักเทื่อขั้นไดนี่เป็นขั้นไดไม้
บ่มีดอกไม้
เอออ้าวมันคือมีเสือกสิบ่มีไฟฟ้าติ <laughs>
เหรอ
บ่อนท่องเที่ยวหรือว่าบ่อนเขาเจ้าห้ามเท่าไหร่ให้คนเข้าอยู่ <laughs> Welcome to Blackstone Park โอ้ <sighs> อันนี้จะห้อง Blackstone Park ได้มีคนมาอยู่
ย่างป่าเลาะป่า
<laughs> เมื่อย
ป่า
เมื่อยขึ้นขั้นใดพี่น้อง <sighs> ขึ้นมาซ้ำนี่หนึ่งเมื่อยละคักด้วยวิว วิวดี เขาเฮ็ดเป็นบ่อนให้คนย่างลิ้น <sighs> เมื่อย <laughs> So tired พ่อ Okay, that's fine. Exercises. เมื่อยพี่น้องเมื่อย ก็สิเมื่อยสงสัยเป็นน้ำใส่หน้ากากสองอัน
อ่อนไม้จังซี่น่ะมีแต่ไม้ดีๆยังว่าไม้ดำ
งามเว้ย บ่เคยขึ้นมาจากเทือแถวนี้
บ้านเขานี่เอาไปขายว่าเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้วิวงามเหลียวลงไปลุ่มพุ่นนะเห็นทะเล แล้วก็มีเป็ดลอยเต็มอยู่หั่นงามเว้ย วิวดี เดี๋ยวยามซัมเมอร์สิมาย่างลิ้นอีกก่อนบ่มีคนเปิดออกหน้ากากนี่
เป็ด
อย่าลืมลงไปหั่นนี่พูดนะ เป็ดบ่ได้เลี้ยง เป็ดธรรมชาติแตกย่อยๆ อันนี้บรรยากาศทางลุ่ม อันนี้อยู่ถึง ເຮີ້ຍ ມາຫຍັງ <laughs> ຍ່າງຫຼິ້ນບໍ່ ງາມບໍ່
ມີຄົນມາຍ່າງຕະຫຼອດນະ
ນີ້ແຕ່ລຸ່ມ ດຽວລົງໄປລຸ່ມງາມຫຼາຍ ງາມ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງ Blackstone Park ເປັນບ່ອນອອກກຳລັງກາຍ ແຕ່ວ່າຍາມນີ້ບໍ່ມີຄົນມາດອກ
ພາມາຫາໝາມັນຍ່າງ
ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຢ້ານໂຄວິດ ຂ້ອຍກໍມາກໍໃສ່ໜ້າກາກ ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ໜ້າກາກກ່ອນເດີ້ ຕໍ່ ຊິຍ່າງຂຶ້ນໄປເລາະແຖວເທິງເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດ
ໂອ້ ຄົນຍ່າງ
ປ່ຽນໃຈບໍ່ເຂົ້າໄປບໍ່ຍ່າງຂຶ້ນພຸ້ນລະມັນ ມັນເລີ່ມມືດແລ້ວ ດຽວນີ້ມັນມືດໄວ ອາກາດມັນເຢັນຫຼາຍ ຂ້ອຍຊິຍ່າງລົງເມືອຄືນ ໂອ້ ມັກຫຼາຍວິວແຖວນີ້ ເອົາພໍ່ ຈະຖ່າຍ ຈະຈັບກ້ອງຂ້ອຍ ນີ້ໃຫ້ມັນສັ່ນ
ປິ່ນໄປທາງໃດ
ນີ້ແຫຼະ ຖ່າຍໄປເລີຍຂ້ອຍຊິຍ່າງ ເຮ້ ປ່ຽນຄົນຈັບ ມືແຂງແລ້ວນີ້ <laughs> ໄປເມືອ Go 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 home. ວິວງາມເດ້
ອືມ
ເນາະ
ວິວສຸດຍອດເລີຍ
ແຕ່ມັນໜາວເນາະ
ອືມ ພູແຕ່ລະໜ່ວຍມັນ ມັນຍ່າງເຫັນຫຼຽວເห็ນພູເບື້ອງນັ້ນມັນນະ
ເฮ้ยทั้งมันเขาเจ้าแลน
ອືມ
ໜາວ
Let's go.
ໄປເມືອເຮືອນເຮົາ
ງາມຂະໜາດເນາະ
ອືມ
ມັນຫຼຽວເຫັນໝົດວ່າມັນຊິງາມ ມັນຄືຍາມ summer ຍາມ summer
ງາມງາມ ຄັກເດ້
ຍ່າງໄປອອກພູ
ເອີ ເຂົາໃຫ້ຍ່າງອ້ອມເປັນ
ແຕ່ລະໜ່ວຍເປັນພາກ
ເປັນບ່ອນຍ່າງຫຼິ້ນ
ບ້ານເຮົາມັນຄົນບໍ່ຕັດໄມ້ເດ
ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນ location ค่ะ Blackstone Park ຍ່າງລົງເມືອແລ້ວ ໂອ້ ມາຍ່າງຂຶ້ນຂັ້ນໄດນີ້ຈັກສາມຮອບກໍເມື່ອຍແລ້ວນີ້ ອືມ ຍ່າງຂ້າມທາງພີ້ ມື້ນີ້ນ້ຳຂຶ້ນ ເມື່ອກີ້ນີ້ຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນແຫຼະ ນີ້ ຫຼຽວລົງມາລຸ່ມເห็ນທຳມະຊາດເຫັນວິວຊິ ເປັດຫຼາຍໆ ຢູ່ພຸ້ນນະ ຄິดว่ามันมีคนย่างมาหลาย คนซั่นดอกโซกันที่แท้นางอันนี้ผู้เดียว เพิ่นลมโทรศัพท์ <laughs> เว้าดังๆ ทางงาม